เสียงประหลาดพิลึกดังมาจากส่วนที่ลึกที่สุดและน่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่นคือร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา เสียงเหล่านี้ถูกบันทึกครั้งแรกในปีค.ศ. 2014 และมีความแปลกประหลาดจนยากจะหาคำอธิบายได้มาเป็นเวลานาน เสียงเหล่านี้ถูกเรียกว่าไบโอทแวง เสียงนี้ดังเพียง 2-3 วินาทีครึ่ง แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น พวกมันกลับสร้างความขนลุกให้กับทุกคนที่ได้ยิน ทฤษฎีประหลาดที่สุดก็ผุดขึ้นมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้ บางคนบอกว่ามันอาจเป็นเสียงร้องของสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึก สัญญาณจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรืออะไรที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในที่สุดพวกเขาก็ได้ค้นพบความจริงแล้ว และมันเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตในทะเลลึก ด้วยความลึกเกือบ 11 กิโลเมตร ร่องก้นสมุทรมาเรียนาจึงเป็นส่วนที่มืดมิดและห่างไกลที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิก มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าเสี่ยงลงไปในส่วนลึกอันน่าสะพรึงกลัว และยังเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดในโลก ในปี 2014 เมื่อเครื่องร่อนใต้น้ำที่ลาดตระเวนสำรวจร่องลึกเพื่อตรวจจับเสียง ได้ตรวจพบเสียงประหลาดเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าพวกเขากำลังเจอกับอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร เสียงนี้สามารถแบ่งได้เป็นสองส่วนที่แตกต่างกัน เริ่มจากเสียงคำรามทุ้มลึกที่สะท้อนไปทั่วส่วนลึก และจากนั้นก็เป็นเสียงคลิกแหลมคมคล้ายโลหะอันแปลกประหลาด ซึ่งบางคนเปรียบเทียบได้กับเสียงของยานอวกาศใน Star Trek 2 ปีหลังจากที่เสียงดังกล่าวถูกบันทึกไว้ครั้งแรก นักวิทยาศาสตร์บางคนได้เสนอทฤษฎีที่แท้จริงเกี่ยวกับเสียงดังกล่าว โดยระบุว่าน่าจะเป็นเสียงร้องของวาฬบาลีนขนาดใหญ่ แต่เสียงเหล่านั้นกลับแปลกเกินไป แตกต่างเกินไป และไม่ตรงกับเสียงร้องของวาฬที่รู้จักใดๆ ถึงกระนั้นมันก็เป็นเพียงสมมุติฐาน และหากไม่มีการยืนยันด้วยสายตา มันก็ยังคงเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น 10 ปีผ่านไป จนกระทั่งปี 2024 นักวิจัยจากสำนักงานบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติ เชื่อว่าในที่สุดพวกเขาก็ไขปริศนานี้ได้ เพื่อให้คำตอบเบื้องต้น พวกเขารู้ว่าต้องวิเคราะห์ฐานข้อมูล ซึ่งบันทึกเสียงมหาสมุทรมากกว่า 200,000 ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เสียงรบกวนจากเรือ พืช สัตว์ทะเล และการเคลื่อนไหวของมหาสมุทรทำให้การหาเสียงใต้น้ำเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก และเราต้องยอมรับว่าการวิเคราะห์ทั้งหมดด้วยตัวเองนั้นเป็นไปไม่ได้เลย วิธีแก้ปัญหาคือการสร้างเครื่องมือปัญญาประดิษฐ์เพื่อตรวจสอบเสียงบันทึกเหล่านี้ เทคนิคนี้สามารถช่วยไขปริศนาได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน แทนที่จะเป็นหลายปี โชคดีที่เทคนิคนี้ประสบความสำเร็จ และสามารถยืนยันได้ว่าผู้ร้ายเบื้องหลังเสียงโลหะทุ้มลึกนั่นคือวาฬ แต่แท้จริงแล้วเป็นวาฬสายพันธุ์อื่น ผู้ร้ายคือวาฬบรูด้า วาฬบรูด้าเป็นสัตว์ทะเลขนาดยักษ์อย่างแท้จริง มีน้ำหนักมากกว่า 40 ตัน พวกมันมีลำตัวยาวเรียว สีน้ำเงินเทา ล่องลอยไปบนผืนน้ำอย่างสง่างาม วาฬสวยงามเหล่านี้สามารถพบได้ทั่วมหาสมุทรแอตแลนติก อินเดีย และแปซิฟิก ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เรารู้คือวาฬบรูด้าชอบน้ำอุ่น แต่เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เราเรียกน้ำในร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาว่าอุ่นไม่ได้จริงๆ เพราะอุณหภูมิที่ก้นทะเลสูงแค่ 4 องศาเซลเซียส แต่วาฬพวกนี้ไปทำอะไรที่นั่นกัน ดูเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์จะมีคำตอบ ข้อมูลยังแสดงให้เห็นถึงเสียงไบโอทแวงที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงปี 2016 เมื่ออุณหภูมิของมหาสมุทรสูงขึ้นอันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนิโญทำให้จำนวนวาฬบรูด้าที่มาเยือนพื้นที่นี้เพิ่มขึ้น ในทางกลับกัน ในปี 2021 แทบจะไม่มีบันทึกของไบโอทแวงเลย ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะเป็นปีที่เกิดปรากฏการณ์ลานิญาซึ่งน้ำจะเย็นกว่าปกติ ใช่แล้ว มันสมเหตุสมผลที่วาฬบรูด้าเคยอยู่ในร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาในอดีต และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกมันคือตัวที่ส่งเสียงไบโอทแวง งานวิจัยพบวาฬเหล่านี้ 10 ตัวใกล้หมู่เกาะมาเรียนา และ 9 ตัวในนั้นส่งเสียงประหลาดๆออกมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งหมด สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาเหล่านี้ต่างหากที่อยู่เบื้องหลังเสียงไบโอทแวง แต่ถึงแม้มีการค้นพบนี้แล้ว คำถามก็ยังคงมีอยู่ว่าทำไมวาฬเหล่านี้ถึงส่งเสียงแปลกๆในตอนแรก ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันอาจเป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสาร เหมือนกับเกมมาโคโปโลเวอร์ชันใต้ทะเลลึก อย่างไรก็ตาม พวกเขายังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะยืนยันได้อย่างแน่ชัด ทำให้ณตอนนี้ ปริศนาเบื้องหลังจุดประสงค์ของไบโอทแวงยังคงดำรงอยู่ ในแง่ดี เทคโนโลยีใหม่ที่พวกเขาพัฒนาขึ้นสามารถนำไปใช้ในการศึกษาวิจัยอื่นๆอีกมากมายได้ นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับการค้นพบประชากรวาฬและสัตว์ทะเลอื่นๆ รวมถึงวิถีการดำรงชีวิต และการเคลื่อนที่ของพวกมันในมหาสมุทรอันลึกลับของโลก และนั่นจะช่วยให้เราปกป้องสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสียงประหลาดจากมหาสมุทรลึกและที่ห่างไกลอื่นๆบนโลกทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องขบคิด ต่างจากเสียงร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา เรายังหาคำตอบของเสียงเหล่านั้นไม่ได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นเสียงจูเลีย ซึ่งบันทึกไว้ในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรเมื่อปี 1999 เสียงนั้นดังเพียงประมาณ 2 นาที ราวกับเสียงคำรามต่ำๆ หลายปีที่ผ่านมา ผู้คนต่างพากันคิดค้นทฤษฎีต่างๆ เพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้ โดยสงสัยว่ามันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลบางชนิดที่เรายังไม่เคยค้นพบ แต่ปรากฏว่ามันน่าจะเป็นภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่เกยตื้นใกล้ทวีปแอนตาร์กติกา แต่ไม่มีใครยืนยันทฤษฎีนี้ได้อย่างมั่นใจ 100% แล้วก็ยังมีเสียงไซบีเรียอันโด่งดัง ในช่วงทศวรรษที่ 1980 กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ขุดเจาะในไซบีเรียได้บันทึกเสียงที่พวกเขาคิดว่าเป็นเสียงกรีดร้องและเสียงครวญครางที่ดังมาจากส่วนลึกของโลก ฟังดูเพี้ยนๆใช่ไหม ตามตำนาน เสียงเหล่านั้นแปลกประหลาดมากจนมีข่าวลือแพร่สะพัดว่า มีคนกำลังเจาะประตูสู่ยมโลก ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ ความคิดที่จะไปรบกวนสิ่งโบราณที่น่าขนลุกใต้ดินโดยไม่ได้ตั้งใจก็ยังคงเป็นเรื่องราวหลอนๆที่ทำให้ผู้คนขนลุกจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน หนึ่งในปริศนาใต้ท้องทะเลลึกที่โด่งดังที่สุดคือบลูป เสียงนี้ถูกบันทึกครั้งแรกในปี 1997 และได้รับความสนใจอย่างมาก มันดังมากจนกลายเป็นหนึ่งในเสียงใต้น้ำที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ เนื่องจากไม่มีสัตว์ชนิดใดที่รู้จักสามารถสร้างเสียงแบบนั้นได้ บางคนถึงกับคาดเดาว่ามันอาจเป็นสัตว์ประหลาดทะเลขนาดยักษ์ หรืออาจเป็นปลาหมึกยักษ์ก็ได้ บลูปถูกบันทึกโดยเครือข่ายไมโครโฟนใต้น้ำที่ติดตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก และปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าน่าจะมาจากแผ่นดินไหวจากน้ำแข็ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่แตกและแยกออกจากกัน แม้ว่าคำอธิบายนั้นจะสมเหตุสมผลที่สุดจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ แต่ตำนานที่ว่าบลูปเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตในทะเลขนาดมหึมาที่ยังไม่เป็นที่รู้จักก็ยังคงติดอยู่ในใจผู้คน อีกเสียงหนึ่งที่สร้างความสับสนให้กับนักวิทยาศาสตร์มานานหลายปีคือ Upsweep เสียงประหลาดนี้ดังก้องไปทั่วมหาสมุทรแปซิฟิกตั้งแต่ปี 1991 ประกอบด้วยเสียงวูบ ยาวๆแผ่วเบา วนซ้ำไปมาระหว่างความถี่ต่ำกับความถี่สูง บางคนบอกว่ามันฟังดูเหมือนเสียงไซเรนรถพยาบาลที่น่าขนลุก หรืออาจเป็นเสียงหอนของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก แต่ที่น่าแปลกคือไม่มีใครสามารถหาสาเหตุที่แท้จริงของเสียงนี้ได้ และด้วยเหตุผลบางอย่าง เสียงมันจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลและดังขึ้นในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง สิ่งแปลกประหลาดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ Upsweep ก็คือ มันไม่มีโทนเสียงที่แปรผันตามแบบที่สิ่งมีชีวิตอย่างวาฬหรือสัตว์ทะเลอื่นๆคาดหวัง นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่า มันอาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมของภูเขาไฟใต้ทะเล พวกเขาคาดว่า Upsweep อาจเป็นเสียงของลาวาร้อนที่ไหลลงสู่น้ำเย็น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีใครยืนยันได้ ดังนั้นปริศนาของ Upsweep ยังคงเปิดกว้างอยู่ แม้จะผ่านมาแล้วกว่า 30 ปี นับตั้งแต่มีการบันทึกครั้งแรก ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเรื่องเสียงประหลาดที่ดังมาจากใต้ท้องทะเลลึก โปรดจำไว้ว่าเสียงนั้นอาจไม่ใช่สัญญาณจากนอกโลก แต่ความจริงอาจน่าทึ่งยิ่งกว่า เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้น ความสามารถในการบันทึกและวิเคราะห์เสียงใต้ท้องทะเลลึกของเราก็พัฒนาขึ้นตามไปด้วย ค่อยๆ ไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเลได้ แต่ทุกครั้งที่เราไขปริศนาได้ ก็ดูเหมือนว่าจะมีปริศนาใหม่ๆผุดขึ้นมา